ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่ากรรม กรรมใดๆมันให้ผลไม่ต้องสงสัย แต่จะเกิดความทุกข์ใจเนื่องด้วยผล ต่อผู้ใดแม้ทางอ้อมหรือทางตรง ไม่หวังผลหรือบ่นว่าถ้ากล้าทำ เหตุแห่งกรรมนั้นย่อมสนองคืนด้วยผลของกรรมเสมอเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ตาม เพราะผลของกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ แต่ถ้ากรรมอันใดที่เราทำไปแล้ว ไม่มีผลเสียกับตนเองหรือผู้อื่น นั่นเขาเรียกว่ากรรมดี จงให้รีบทำซะ อย่าประมาท จะรอเวลาช้ากันอยู่ใหญ่ เพราะโอกาสที่จะให้เราได้สร้างบุญสร้างกรรมดีนั้นมีไม่บ่อยนักหรอก วันเวลาที่จะให้เราได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกรรมดี ก็ไม่รู้เลยว่าจะเหลืออีกเท่าไหร่ เพราะกาลเวลานั้นไม่เคยมีเยื่อใยกับใครทั้งสิ้น ต่อให้ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรสูงส่งขนาดไหน กาลเวลาก็ไม่เคยมีเยื่อใยกับใครด้วยหรอก เพราะฉะนั้นแล้ว กรรมอันใดที่เราทำไปแล้ว จะไม่มีผลเสีย จะทำให้เราตัดขาดซึ่งความอยากได้อยากมีอยากเป็นได้จากจิตใจเรา ก็ให้รีบทำเสียก่อนนะ อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปโดยเสียเปล่า นั่นถึงจะเรียกได้ว่ากรรมดีที่เราสมควรที่จะทำ หรือเรียกอีกในหนึ่งว่ากรรมเหนือกรรมนั่นเอง เพราะกรรมที่สะอาดไม่เจือปนด้วยกิเลสตัณหาราคะ เป็นหรือสิ่งไม่ดีทั้งปวง เพราะฉะนั้นแล้วกรรมอันใดที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น เมื่อมีโอกาสก็ให้รีบทำเลยอย่ารอช้า เพราะชะตาฟ้าลิขิตแต่ทางเดินชีวิตนั้นเราเป็นคนเลือกเอง กรรมเป็นเหตุให้ตนเองต้องรับผล ไม่ร้อนรนในใจตนและผู้อื่น นั่นคือกรรมที่เหนือกรรมมันยั่งยืน ปลุกจิตตื่นให้รู้ตนจึงพ้นภัย กรรมอันใดทำไปแล้วใจเดือดร้อน ใคร่ครวญก่อนตอนแรกเริ่มเกินคาดหมาย เพราะว่ากรรมไม่เคยจะละเว้นใคร ก่อกรรมใดทำไปแล้วเป็นแนวทาง จงละทิ้งซึ่งความอยากอันหลากหลาย ความเดือดร้อนมาหลอมใจให้บอบช้ำ เพราะชีวิตต้องดำเนินตามวิบากกรรม สูงหรือต่ำตนเท่านั้นผู้เลือกเอง กรรมจะเป็นตัวกำหนดบทชีวิต กรรมลิขิตจากจิตตนนั้นเลือกเฟ้น เป็นไปตามเหตุต้นผลกรรมตามประเด็น ใครทำเวรหลีกไม่พ้นกฎแห่งกรรม ทำความดีให้ชีวิตมีคุณค่า อย่าเกิดมาไร้คุณค่ามันน่าขำ เสียเวลาได้เกิดมาดีแต่ก่อกรรม ไม่มีดีซ้ำจะอยู่เพื่ออะไร หากจิตใจยังเข้มแข็งแกร่งพร้อมสู้ ใช้ชีวิตอยู่อย่างรู้คุณค่าได้ ความรู้สึกอยากได้อยากมีจะเปลี่ยนไป จึงเรียกได้ว่ากรรมเหนือกรรม ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร